ตัวชี้วัดที่ 7.2F นะคะ ค่ะ ตัวชี้วัดการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนนะคะ หรือว่า Learning Loss นะคะ อันนี้มีเป็นตัวชี้วัดตามนโยบายเร่งด่วนนะคะ Quick Policy นะคะ หรือว่า QP ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 นะคะ ที่สำนักติดตามนะคะ ได้ ชี้แจงรายละเอียดไปแล้วนะคะ แล้วก็มีการติดตามแล้วบอก กรอบระยะเวลานะคะ ในการรายงานผลนะคะ ในตัวชี้วัดนี้นะคะ ถ้าตรงใน Quick Policy นะคะ ก็จะเป็นตัวชี้วัดที่ 7 นะคะ ระดับความสำเร็จของการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้นะคะ ของผู้เรียนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวชี้วัดที่นำผลคะแนนนะคะ จากส่วนกลางนะคะ มา ใช้นะคะ ในเมื่อพี่ๆทุกเขตตอบแล้วนะคะ ก็ นำผลคะแนนตัวนี้มาใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลยในที่นี้หมายถึงว่า ทุกทีเวลากพรบอกว่าใช้ข้อมูลใช้คะแนนจากส่วนกลาง ทางกพรจะประสานสำนักส่วนกลางนำคะแนนนั้นมา ใส่ให้พี่ๆทุกเขตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆตรวจสอบแล้ว ยืนยันว่ารายงานแล้วผลคะแนนเป็นเท่านี้ ประกาศแล้วเป็นเท่านี้นะคะ แล้วกพรใส่ให้พี่ๆเห็นว่าอ้าวทำไมไม่ตรงกันกับคะแนนที่เรารายงานส่วนกลางไปนะคะ สามารถ แจ้งรายละเอียดนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่อย่างพี่แนทว่าค่ะ แคปหน้าจอเก็บ เป็นหลักฐานเราไว้นะคะ อันนี้เป็นหลักฐานของเราเนาะในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบในการรายงาน ผู้รับผิดชอบในการเก็บข้อมูลนะคะค่ะ สำหรับตัวชี้วัด 7.2F ค่ะ
ค่ะ